สวัสดีครับ วันนี้มา ไม่ได้มาทำคลิปนะครับ เอ้ย ไม่ได้มาโปรโมทเซิร์ฟไหนๆนะครับ จะมาชี้แจงสำหรับช่องนี้เนาะ ASUNA เนี่ย ช่องตอนนี้โดนใบ2แล้วครับ 2ใบแล้ว ตอนนี้ถ้าโดนอีกใบก็คือบินแล้วเนาะ เอ้ยเศร้าอ่ะ นั่นแหละครับ ช่องนี้เป็นช่องที่2แล้วเนาะ ช่องแรกก็บินไปแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ช่องเราโดนลบไปหลายคลิปมาก เช่นล่าสุดคลิปป่าบอยเนาะ เซิร์ฟป่าบอย ผมว่าผม โอ้โห ผมชอบคลิปนี้มากเลยผมรู้สึกผมตัดโอเคอะ
ครับ ครับนี่มาเปิด
เนาะ แต่ก็โดนไปแล้วครับ เรียบร้อย ตอนนี้ ผมแคปรูปให้ไม่ทันเนาะ ที่โดน2ใบ คงต้องรออีก 3 เดือนนะครับ 90 วัน ใบถึงจะหายหมดและกลับมาทำช่องได้ปกติ แล้วก็ต้องเสี่ยงโดนใบอีก นั่นแหละครับ ที่ผมจะมาชี้แจงก็คือ หนึ่งเลยเนี่ย ข้อแรกเลยคือ ถ้ามีใคร รู้วิธีแบบไม่ให้โดนเหมือนพวกช่องเนหรือช่อง 2x อะครับ พวกเมโลดัสอย่างเงี้ย ใครรู้วิธีที่แบบ มันสามารถแบบเลี่ยงโดนใบได้อะไรเงี้ย เลี่ยงลิขสิทธิ์ได้ ทักมาบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมมีค่าเสียเวลาให้นู่นนี่นั่นเนาะ ทักมาแบบ อะไรได้ แบบ ถ้าใครรู้แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ สาเหตุหรือรู้อะไรสักอย่างเนาะ ทักมาบอกผมได้เลย จะมีค่าเสียเวลาให้เนาะครับ โอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ย ผมรู้สึกขอบคุณทุกคนเนาะ ที่ติดตามกันมา ช่องเราก็โตค่อนข้างไวเนาะ 3 เดือน 2 เดือนกว่าๆเอง ก็แสนเกือบแสนวิวแล้วอะ เอ้ย 140,000แล้วเนาะเนี่ย วิวเราก็โอเคอะ
นะครับ นี่มาเปิดกล่องอันนี้นะ
แต่ก็ไม่ได้ดีอะครับ แต่ถ้ามันได้ทำต่อก็ดีเนาะ ไม่ต้องพูดเยอะแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ว่า เดี๋ยวผมจะมาทำอีกคลิปเนาะ ถ้ามันต้องเปิดช่องใหม่จริงๆ ผมก็อยากทำต่อนะครับ แต่ มันหมดกำลังใจแล้วเนาะ เพราะว่าช่องที่แล้วมันก็บินไปเหมือนกันอย่างนี้เลย โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ผมขอบคุณจริงๆเนาะ ถ้าแบบผมพูดไม่ดีอะไรไปหรือในคลิปอะไรผมปากดียังไง ขอโทษจริงๆนะครับ ผมมันเป็น คอนเทนต์หรือมันเป็น อารมณ์ในเกมนะครับ ต้องขอโทษจริงๆ โอเค ถ้าช่องมันกลับมาจริงๆ แล้วคนดูกลับมาเนี่ย ผมจะ ว่าจะแจกตังค์เนาะ เป็นของขวัญเปิดช่องใหม่ ไม่ใช่ของขวัญเปิดช่องใหม่สิ เป็น ต้อนรับการกลับมาเนาะ โอเค แต่ก็นั่นแหละครับ 3 เดือน โอเค ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ติดตามหรือว่าที่ดูแล้วไม่ได้กดติดตามก็ไม่เป็นไรนะครับ ผม ทำขึ้นมาเพื่ออยากให้ วอซีมัน ผมไม่ใช่สิ ผมอยากให้ ผมชอบเล่นเกมนี้เนาะ ตั้งแต่เด็กแล้ว โอเค ขอบคุณจริงๆนะครับ ใครมีวิธีก็ทักแชทผมมาได้นะ ผมเนี่ยตามพวกติดต่ออย่างเงี้ยครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณครับ